สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนำเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกนะครับวาระครบรอบ เก้าสิบ ปีธนาคารออมสินนะครับมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็เป็นที่แปลกใจนะครับว่าตอนนี้ราคาขึ้นมาสูง นะครับหลายๆช่องก็ยังเป็นที่กังวลเป็นที่ตกใจกันอยู่นะครับว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นถึงราคาได้พุ่งขึ้นไปสูงนะครับ สำหรับเหรียญเก้าสิบ ปีออมสินนี้ ต่อมาก็มีเหรียญร้อยปีออมสินด้วยนะครับเป็นโลหะสีเงินชนิดราคายี่สิบบาทครับผมโอกาสหน้าจะนำมาให้ชมกันนะครับท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามครับขอบคุณครับ